สะระแหน่ยายอ้วนปลูกได้สองเดือนแล้วนะคะ
อู้งามแฮงเนาะ
แม่นพร้อมสิเก็บกินเก็บขายพร้อมสิเอาไปขยายได้แล้ว นี่เบิ่งสิล่ะพี่น้องงามเนาะนี่ค่ะ
เออมึงล่างเขาแน่อู
นี้
ย่
ค่ะ
อู้ยกโชว์แน่ยกโชว์แน่ อีพลอยอู้ยพี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะนี่ อุ้ย งามแห้งนะคะ นี่ตลาดต้องการ ในคลิปนี้ยายอ้วนสิมาบอกวิธีปลูกสะระแหน่ค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย เดี๋ยวยายอ้วนสิพา มาตัดกิ่งเพิ่นเนาะ
อ่าว่า
ตัดกิ่งเพื่อนเพื่อสิเอาไปซ้ำกิ่งแบบใดนะคะยายอ้วนสิเลือกกิ่งที่ บ่อ่อนแล้วก็บ่แก่เนาะแบบนี้เลยนี่ยายอ้วนสิเลือกแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะบ่อ่อนแล้วก็บ่แก่เนาะเขียว สดพร้อมนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มีก็ไปหาซื้ออยู่ตลาดเนาะแต่เลือกที่กิ่งที่เพิ่นสดๆยายอ้วนสิบอกมีหลายวิธีปลูกสะระแหน่ค่ะง่ายๆนะคะ เดี๋ยวยายอ้วนสิพาไปเฮ็ดนะคะอ้วนก็สิมาตัดเพิ่นนะคะ
อืม
เอาใบลางเพิ่นออกนี่แล้วก็ตัดยอดเพิ่นออกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
อืม
ออกจักหน่อยเนาะ แบบนี้ค่ะ พี่น้องเพิ่นสิแตกรากมองนี่นะคะนี่ เวลาเราเอาไปจุ่มน้ำเพิ่นไว้เนาะเดี๋ยวยายอ้วนสิตัดหลายๆนะคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ตัดใบเพิ่นออกเด้อพี่น้องนี่แบบนี้
พี่น้องช้ำก็เอาใบออกแน่เด้อ
นี่ ใช่ค่ะ
เออมาตัดใบออกอย่าให้มีหลายเพราะว่าเขาบ่มีรากเนาะครับ
อันนี้ถ้าต้นยาวๆเนาะพี่น้องก็ได้สอง
โอ้แบ่งเออลองเออได้สามสี่ต้นนี่นี่เนาะ
สองกิ่งใช่ สามสี่แมนเนี่ย
พี่น้องเอาไว้จักสองใบก็ได้แล้วแต่เด้อครับ
ใช่
ขอแค่
สิไว้ซ้ำนี่ก็ได้
เออ ตัดออกมึง
นี่ อึบ อึบ
เออก็ตัดยอดเขา
ถ้าเดี๋ยวเขานี่แค่นี้เองพี่น้อง
ปึ๊บ อืม
พอได้แบบนี้แล้วเนาะ ยายอ้วนสิบอกวิธี วิธีแรกเนาะคือสิตัด ชำในน้ำเนาะ
เอาชั้นในน้ำ
แม่นยายอ้วนสิชำในน้ำแบบนี้เลยค่ะ
แบบใดครับ
เอาน้ำเปล่ามาเนาะ น้ำเปล่าใส่แก้วมาแบบนี้
โอ้ น้ำเปล่าใส่แก้วแบบนี้
แม่นยายยายอ้วนก็ถิ่มลงไปเลย นี่แช่ไว้แบบนี้สามถึงห้ามื้อเขาก็สิมีรากแล้วค่ะพี่น้อง
อ๋อ อ๋อ มีหลากออกมาหน่อยๆ
เอาไว้นี่เอาไว้ในโฮมเด้อหรืออีกวิธีหนึ่ง
แต่ก็รู้หลายเด้อครับเด้อ
แมนค่ะ
เดี๋ยวบอกหลายวิธีเนาะ
นะคะยายอ้วนสิเอาเพื่อนไปจุ่มในฟองน้ำเลย นวดนวดเพื่อนแบบนี้เลยนะคะให้ฟองน้ำเพื่อนอิ่มน้ำจักหน่อยนะกับปากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวลาเพื่อนก็สิออกมา แบบนี้นะคะ จับลงเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามถึงห้ามือคือการเพิ่นก็จะออกรากค่ะต้องเอาไว้ในโฮมนะคะใช่ค่ะ
เอา เหมือนกันเลยเนาะเหมือนกัน แบบนี้นะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่
อีกอันนึงเนาะคือ นี่ฮะซิซ้ำในขุยบักพร้าวนะคะขุยบักพร้าวแบบนี้นะคะ นี่
นี่
ขุยบักพร้าวละเอียดเนาะ ไผ สิเอาขุยบักพร้าวใส่กระถางไปเลยก็ได้
ครับ
เนาะ ถ้าใส่กระถางไปจั่งซี้เราก็สิเอาน้ำมาหดเพิ่นเนาะ
หรือ ต้องมาหดเพื่อน
แม่นแต่ว่ายายอ้วนนี่สิเอาเพิ่นไปไปล้างน้ำก่อน ไปแช่น้ำแบบนี้ก่อนนะคะ
มันจะง่ายเนาะ
มันจะง่ายเออมันบ่เป็นฝุ่นนี่
เนาะ ก็ให้มันก็คุยก็ให้ขุยมะพร้าวมันเปียก
แม่น
ก่อน
นี่ค่ะ
เออเราก็มาหยิบใส่เนาะ
แม่นกำเพิ่นหมาดๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่ใส่เพิ่นเต็มๆแบบนี้นะคะเราก็สิตัดชำคือเก่าค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปักเพิ่นลงไปเลยค่ะ ปักเลยแบบนี้ อันนี้ก็สามถึงห้าวันคือกัน
เอออันนี้ก็คือก็คืออย่าปล่อยให้เขาแห้ง
ค่ะเพิ่น แม่นค่ะ
เนาะเอากระแจน้ำก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
รดน้ำให้ชุ่ม
นี่หรือว่าแบบนี้นะคะ
เออน้ำมันแช่ไว้จังซี่เนาะ
นี่นางเสเลยค่ะ
เขาจังบ่แห้งง่าย
นี่ แม่นค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆเนาะ
อืม
หรือว่าถ้าพี่น้องบ่มีต้นพันธุ์เจ้าของ
เออ
กลับไปหาอยู่ตลาด
หาอยู่ตลาดเห็นบ่แบบนี้เลยเห็นบ่
แบบนี้นะคะแมนแบบนี้นะคะ
โอ้นี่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 
ใช่ อันนี้ยายอ้วนยายอ้วนสีเฮ็ด
มาเบิ่งมา อันนี้อยู่ตั้งสวน
ในสวนแมนในสวนไว้ไว้ไว้ขายให้พี่น้องที่เขามาเบิงเขามาเยี่ยมสวนเฮาเนาะ
ครับ
แบบนี้เลยค่ะ นี่
อู้งามแฮงเนาะ
แมนค่ะ
เด้อพี่น้องเด้ออู้
นี่
พี่น้องอยากได้ก็มาซื้ออยู่ในต้นพันธุ์อยู่อยู่ในสวนได้
ใช่แมนค่ะ แมนในถุงหนึ่งเฮาก็สิใส่หลายเลยได้นี่หนึ่งสองสามหกต้น นี่ค่ะ อันนี้สามถึงห้ามื้อเนาะ
อันอันที่อันที่แช่น้ำไว้เนาะ
แมนเพิ่นก็สิออกรากมาแบบนี้
โอ้
ค่ะ
อันนี้พร้อมเราปลูกยังแบบนี้
พร้อมลงปลูกแล้วค่ะ
โอ้แบบนี้ถ้ามีรากแล้วคือพร้อมเราปลูกแล้วแม่นบ่
แมนในในในฟองน้ำคือกันค่ะสามถึงห้ามื้อเพิ่นก็สิมาแบบนี้เลยค่ะนี่
อ๋อในฟองน้ำอ่านี่ ไอ้มึงเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ เพิ่นก็สิออกรากมาจังสีเลยนะคะ
เออ เออโอ้แบบนี้ก็ง่ายคือกันเนาะ
แมนง่ายค่ะ
คลิปนี้นะครับพี่น้องก็อยากเฮ็ดแบบใดนะครับก็เฮ็ดตามยายอ้วนนี่แหละครับ
ง่าย แมนค่ะง่ายๆ
มีหลายวิธีนะครับในการชำสะระแหน่นะครับก่อนก่อนที่นำก่อนที่จะนำไปปลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ก็ไปลองกองให้พี่น้องมึงเนาะยายอ้วนหรือจะมีอีกวิธีหนึ่งบ่อยากรู้ว่าถ้าบ่ได้ใส่กระถางเด้แต่อยากปลูกใส่ถ้วยเขียวเด้ได้บ่
ค่ะ เอออยากปลูกใส่ถั่วเขียวได้ค่ะ พี่น้องได้ได้เหมือนกันนะคะ
ได้บ่
นี่ค่ะ
ไหไห
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวยวนตัดก่อน
ตาช้ำมันคือเก่าแม่นบ่
ตัดชั้นช่ำคือเก่าค่ะ แบบนี้เนาะยายอ้วนก็จะเอาฟองน้ำนี่นะคะ ใส่แบบนี้ค่ะ
อ๋อฟองน้ำ
นี
จึ๊บ
่ ใส่ให้เพื่อนถึงอันนี้นะคะนี่ขอมันแมนยายอ้วนก็สิเอาถั่วเขียว
เป็นข้อมัน อ่า
ใส่แบบนี้นะคะนี่
มันใส่แบบนี้
ถนัดแย่ทั้งล่างก็ได้นะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ
โอ้แบบนี้ก็ง่ายคือกัน
นี่ แบบนี้ก็ง่ายค่ะ แล้วก็พี่น้องเอาไปใส่ไว้ในกล่องอนุบาลแบบนี้ค่ะหากมันก็สิขึ้น
เออ อืม
สามถึงห้า มื้อคือกันนะคะ
แต่นี่ก็ช่ำไว้ในร่มแม่นบ่
ใช่ซ้ำไว้ในหล่มคือกัน
ช่ำในร่มแช่น้ำเปล่าไว้
ค่ะ ค่ะ แมน
บ่ต้องเติมปุ๋ยเนาะในร่มนี่
บอค่ะ
อ๋อถ้าแบบนี้ก็ปลูกปลูกในฝาที่ปลูกสลัดได้เนาะยายอ้วน
ได้ค่ะ
ฝาที่เจาะแปดรูเนาะเก้ารูจังซี่เนาะสิบสองรูสิบห้ารูนะครับ
แมนค่ะ ใช่ แมนค่ะ ง่ายๆ เพิ่นก็สิออกพุ่มใหญ่เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ
เออเนาะ
นี่อนุบาลไว้แบบนี้เลยค่ะ
โอ
นี้
นี่เด้เนาะครับเนาะ
่ ค่ะเฮ็ดได้หลายวิธีนะคะ
มาเบิ่งครับเห็นบ่ แค่นี้เองครับนี่ถ้วยเขียวก็เฮ็ดได้เด้อครับเด้อ
แมนค่ะ ค่ะยายอ้วนสิพาไปปลูกสะระแหน่เนาะ
เออหลังจากที่เขาเอ่อมีรากแล้ว
ใช่
มีรากแล้วผ่านไปเอ่อเจ็ดวันถึงสิบมื้อถึงมื้อ
แมนเฮากะเอาเพิ่นออกไปรับแสงก่อนนะพี่น้องห้ามื้อหรือสามมื้อก็ได้เพราะต้นเพิ่นแข็งแรงเนาะแมนเฮาก็คอยลงลงปลูกได้เนาะค่ะเฮาก็มาเตรียมกล่องโฟมเนาะอุปกรณ์เฮาก็มีหยังแน่เนาะค่ะ
อืม อ๋อ
มีกล่องโฟมเนาะมีถุงคลุมกล่องนะคะ แล้วก็ฝาที่เฮาเจาะไว้เนาะปุ๋ย เอ บี ต้นพันธุ์ที่เฮาชำไว้ลืมบอกไปนะคะ มีคุยบอกเผานำมาเฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะแล้วก็สวมถุงคลุมกล่องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พี่น้องยายอ้วนก็สิเปิดน้ำใส่อีกน้อยนึงคือเก่านะคะ เนี่ยเพื่อเฮาสิคนปุ๋ยให้เข้ากันง่ายๆนะพี่น้องเฮาก็สิเติมปุ๋ยนะคะ ปุ๋ย เอ ขอลางหนึ่งถ้วยตวงนะคะ นี่นะคะ ปุ๋ยของยายอ้วนนี่เป็นปุ๋ยที่เข้มข้นเนาะใส่ เอ ซ้ำใดกับใส่ บี ซ้ำนั่นนะคะ นี่ นี่ค่ะเฮาก็ฉีดน้ำเพิ่นนะคะ น้ำที่เฮาใส่นี่เป็นน้ำบาดาลเนาะ แต่ถ้าพี่น้องใส่น้ำประปาพี่น้องก็พักไว้คืนนึงเนาะ หรือว่าจนว่าคลอรีนกินเขาจะหมดนะคะ อ่ะใส่เต็มเลย โอเค ปิดฝาไว้
เออ
แบบนี้นะคะ
หรือพี่น้องจะปลูกอิหยังก่อฟ้าที่ปลูกสลัดเนาะก็ได้เหมือนกันคือใส่ถ้วยเขียวคือเมื่อกี้เนาะ
แมน นี่นะคะ ที่แช่น้ำไว้เนาะ
อ่า
สิปลูกหมดเลย หรือพี่น้องสิแบ่งจังซี่ก็ได้นะคะ ได้หลายต้นนะคะ แต่ยายอ้วนจะใส่หมดเลยเนาะยายอ้วนกะสิเอาหากเพื่อนนะคะ จุ่มลงให้แบบนี้ก่อนเลย เพราะว่ารากเพื่อนสิบ่ได้วนในกระถางเนาะแบบนี้ อ่ะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าแม่นว่าพี่น้องบ่ใส่บ่บ่ไปแช่น้ำก็ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเปิดน้ำหดเพิ่นให้เพิ่นให้ขุยบักพร้าวเพิ่นเปียกน้ำเนาะ
อ่า
แบบนี้เลยนะคะนี่เฮาก็หย่อนลงเลยค่ะ นี่
เพราะว่าที่ใส่ขุยมะพร้าวเด้อครับเด้อสิบอกพี่น้องเพื่อแค่ยึดลำต้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนหนึ่งแหละก็คือ ปกกันแสงนะครับ
อีกแบบนึงนะคะ พี่น้อง
นี่แบบนึง
ยายอ้วนทิ่มลงเลยกระถางแมนทิ่มลงแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาเลย อืม
อันที่อยู่ในฟองน้ำนะคะ
เออแบบฟองน้ำนี่ก็ง่ายเหมือนกัน
แม่นี่ แบบนี้เลยนะคะเฮาจับขึ้นมาปุ๊บ เฮาวางลงแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวรากเพิ่นก็สิลงไปเอง
โอ้
นี่แบบนี้นะคะนี่
นี่ก็ง่ายเนาะ เออ
ง่ายแห้งพี่น้องสิใส่หนาๆ
นี่ครับมึงนะเนาะ
ก็ได้นะคะนี่
อันนี้ก็ง่ายดีครับ
เพราะว่า จังไดกะ เฮาก็ใส่หลายต้นอยู่แล้วนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ปล่อยทิ่มไว้นะคะ
แล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วปลูกลงแล้วก็ทิ่มไว้ติค่ะ ทิ่มไว้สามสิบมื้อเนาะเฮาขอมาเบิ่งเพิ่นนี่
โอ
สะระแหน่ของที่อ้วนหนึ่งเดือนสิเป็นแบบนี้นะคะ
้
งามๆเขียวๆแบบนี้นะพี่น้อง เด็ดกินเด็ดขาย
อืม พูดนะ
นี่รากเพิ่นนะคะ
เอารากเพิ่นเห็นบ่
เนี่ยค่ะ
รากก็จะออกแบบนี้เลยเนาะเหมือนเมื่อกี้เนาะแต่มันที่ปลูกเนาะ
แม่นรากเพิ่นจะออกแบบนี้เลยใช่ค่ะ
บอกการดูแลเนี่ย
การดูแลบอกค่ะเฮาเดือนหนึ่งยายอ้วนสิมาเบิงเพิ่นเนาะ มาเปิดเบิงน้ำเพิ่นนะคะถ้าน้ำเพิ่นลด น้ำเพิ่นลดลงครึ่งหนึ่งเฮาก็เติมแต่น้ำเปล่านะคะแต่ถ้าลดหลายเฮาก็เติมทั้งปุ๋ยทั้งน้ำนะคะใส่ปุ๋ยครึ่งถ้วยตวงนะคะสมมุติว่าน้ำเพิ่นแห้งเนาะแห้งแบบใดนะคะ
เทออกมึง แต่คือน้ำปุ๋ยจ้างนะเนาะไม่วัน
ค่ะ แม่นเอาแบบว่าน้ำปุ๋ยแห้งไปเลยเนาะ นี่
อืม
นะคะ ยายอ้วนก็สิใส่
เติมปุ๋ย อ่าครึ่งถ้วยตวง
ปุ๋ยเพิ่นครึ่งถ้วยตวงเนาะนี่
ดี
ครึ่งถ้วยตวงคือกันนะคะ
ครับ
นี่เปิดน้ำใส่คือเก่าแบบนี้นะคะ ถ้าก็เปิดน้ำใส่ข้นเพิ่นแบบนี้นะคะข้นให้เพิ่นเข้ากันเนาะ บ่ต้องใส่เต็มเด้อค่ะ ปึ๊บแค่นี้ก็พอเนาะ
อืม ก็ประมาณ ข้อนิ้วหนึ่งหรือสองข้อนิ้วก็ได้กระถางเขาเลือกอยู่แล้ว
แม่ค่ะ แมนค่ะ
แล้วก็แล้วก็รากเขา ยาวแล้วเนาะ
แมนค่ะนี่ นี่นะคะ
แค่นี้เองนะ
แค่นี้เองค่ะการดูแล
แล้วก็มีสะระแหน่ไว้ตัดกินอีก
แมน
โอ้อีกหลายเดือนนะครับ
ตัดกินตัดขายได้เลยตัด
วันนี้เท่ากับแบ่งขยายไปอีก
แมนเฮ็ดขยายไปอีกเรื่อยๆใช่ค่ะ
แบบแบบเหมือนต้นคลิปเมื่อกี้ ถ้าตัดออกหมดเลยดิเขาจะเฮ็ดจังไดก็เขาให้เขาขึ้นไม้ได้อีกบ่
ขึ้นไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ตัดเขาออกหมดแล้วก็ตัดรากเขา
ตัดรากเขา
แม่นแล้วก็ใส่ปุ๋ยเหมือนที่เฮา
เอาปลูกใหม่
ปลูกใหม่ๆเลยค่ะ
โอ้นี่ก็เป็นตัวตัดใหม่ตัวนี้
แม่นค่ะเนี่ยนี่นี่ค่ะ
นี่นี่ยายอ้วนมันเปิดมือ นี่นะ
นี่ค่ะนี่
โอ้ตัวนี้เป็นห้อยตัด
นี่นะคะนี่เดี๋ยวยายอ้วนสิเอาออกให้เบิ่งนี่นะห้อยห้อยห้อย
แต่คือตัดต้นตัดใบออกไปกินให้หมดไปกินไปขายให้หมด
ใช่ แมน ใช่
เขาก็มาตัด
ฮะก็มาตัดหางเห็นบ่นี่ค่ะห้อยห้อยตัดเห็นบ่นี่
ตัดรากเขา ให้เขาแตกรากใหม่
แมนค่ะนี่
แบบนี้ก็ง่ายนะครับผมและบ่ได้เสียเวลา
ง่ายค่ะ ใช่นี่
บ่ต้องเสียเวลาไปช่ำเนาะ
แมนเห็นบ่ค่ะเพิ่นก็งามคือเก่านะคะเนี่ย
เขาก็ยังง่ายกว่าเก่า
แมนเนี่ย
เหมือนแต่งสาวให้เขา
ใช่
ให้เขาให้เราได้มีกินอยู่เรื่อยๆนะครับ
แมนค่ะไปเบิ่งสองเดือนเนี่ยไปเบิ่งสะระแหน่สองเดือนยายอ้วนนี่ค่ะอุ้ย
สองเดือน เฮ้ยเห็นไหม สองเดือน
นี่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 
นะครับ
มันอลังการ
พี่น้องมักปลูกแบบใดนะครับปลูกแบบในขุยมะพร้าวหรือในฟองน้ำก็ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ แมนค่ะ
แล้วแต่ถนัดเด้อครับแล้วแต่สะดวกอู้ยพุ่นนะ
ค่ะ อันนี้เฮาปลูก
ยกยกยกมาโชว์เนี่ย
อันนี้เฮาปลูกในฟองน้ำนะคะ
โอ้ ยายอ้วน
นี่นะคะ นี่นะคะ นี
งาม่แฮง
อุ้ยงามแห้งค่ะ สองเดือนยังมียังยังอยู่ต่อได้อีกหลายเดือนนะคะนี่
เออ
เฮาต้องเฮาก็
อันนี้ก็พ่อตัดขายเลยแล้วเนาะ
ใช่เฮาต้องเฮาต้องตัดเพิ่นออกเรื่อยๆเนาะกิ่งเพิ่นสิได้
ตัดขายตัดกินได้แล้ว
เพิ่นสิได้แตกกิ่งไปเรื่อยๆนะคะนี่
แม่นเขาจังบ่แก่ไว้
ใช่เขาจังบ่แก่ไว
เออตัด แต่หลายๆแบบนี้พี่น้องก็มาตัดกินตัดขายในเด้อครับเด้อตัดแขนงเขานะครับ
แม่นค่ะ
อย่าให้เขาแก่ไว้นะครับถ้าปลูกไว้กล่องนึงก็พอไว้กินในครัวเรือนเนาะยายอ้วน
แม่น
แต่เฮาสิสร้างรายได้เด้เฮาอยากสิปลูก
เฮาก็ปลูกหลายๆแบบนี้เลยค่ะเป็นสิ้บยี่สิบกล่องเนาะสร้างรายได้ได้เลยนะคะ
โอ นะครับโอ้ตัดกินตัดขายได้เนาะ
อืม แม่นค่ะ
ยายอ้วนได้ถือกรรไกรมาบ่นี่มันตัดตัดกินแท้เนาะเห็นบ่นี่
ไปใส่แบบนี้เลยป่ะ
นั่นละ โอ้พี่น้องตัดให้พี่น้องเมืองเนี่ย
อุ้ย
เวลาตัดไปขายนะครับเนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ราคาก็ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับเนาะแต่หลักๆก็
แม่นค่ะ
โอ้ได้ได้กำไรดีนะครับเนาะเพราะว่า
ได้กำไรดีค่ะ
เพราะว่ามันปลูกง่ายนะครับเฮาบ่ได้มาเมืองหยังเลยเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
การดูแลยังมันมีเรื่องโรคเรื่องแมลงบ่
บ่มีนะคะ
ก็จะมีแต่เห็นเห็นแต่หนอนเนาะ
เน้นแต่หนอนเพื่อน
เห็นแต่หนอนแน่นอน
แม่นค่ะ
เฮาก็ตัดแต่งตัดหยังเขาเนาะ
ใช่ตัดแต่งตัดกิ่งเขาออกนะคะแบบเนี้ยนะคะก็ยิกนี่ค่ะเด็ดเขาออกแบบนี้นะคะ
เออ เออแต่เป็นเพลี้ยเป็นหยังเนาะพี่น้องก็มาตัดแต่งเอาเด้อครับเด้อ
แม่นค่ะบ่ยากนะคะนี่ ค่ะ
เอาปลอดสารนะครับ
แม่นค่ะ งามพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้หลายบาทอยู่ได้เนาะเอาไปส่งแม่ค้าเนาะการปลูกสะระแหน่ในกล่องโฟมก็มีแค่นี้ค่ะพี่น้อง
เออ
ง่ายๆถ้าพี่น้องอยากทำตามอยากเฮ็ดตามยายอ้วนก็เฮ็ดตามได้เลยเด้อค่ะ